นี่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 ใครมีกุญแจไขไขไข
ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ
ข้อสอบชิวข้อสอบชิว
เห็นข้อสอบไหมอ่ะชัดๆอ่ะ
มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียร์ข้อสอบ
ผม มาเอากุญแจ ครับ
ผมเอากุญแจครับ ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อ ผมทำได้อยู่แล้วครับจารย์ ผมเก่งมาก easy แน่ เฮ้ย ดับเบิลยู เอส ดี ยี่สามสิบสาม A โอเค สามสิบเอ่อลบสามสิบเอ่อสี่สิบแปดมีอีกไหมห้า F เอ่อสามสิบลบกับสิบยี่สิบโอ้ยโอ้ยโอ้ยจาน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 โอ้ปักผีบ้า กินกุญแจไปทำไม